ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟาร en. ีน Entrepreneur Vision กิ f ฟ r รีนคือนวัตกรรมทางธุรกิจที่เข้าใจวิถีชีวิตและแนวคิดของคนไทยกิ f ฟ r รีนต้นักว่ามีคนไทยจำนวนมากที่ไม่ถนัดงานขายและลำบากใจในการชักชวนคนเราจึงมีแนวคิดที่จะเชิญคนไทยมาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ด้วยการซื้อสินค้าใช้ในชีวิตประจําวันจากบริษัทที่เขาเป็นทั้งเจ้าของสินค้าและเจ้าของธุรกิจซึ่งจะได้รับเงินปันผลตอบแทนกลับคืนเป็นจํานวนสูงสุดประมาณ45-50%โดยเงินปันผลนี้จะเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคสินค้าอย่างต่อเนื่องสม่ําเสมอภายใต้การดูแลของกิฟฟารีนที่เปรียบเสมือนเป็นบริษัทแม่และตัวท่านเป็นบริษัทลูก ซึ่งบริษัทแม่จะคอยสร้างระบบช่วยเหลือและสนับสนุนให้บริษัทลูกเติบโตและมีผลกำไรมากที่สุดนักธุรกิจกิฟฟรีนจึงมีความได้เปรียบสูงเพราะสามารถดำเนินธุรกิจโดยใช้เงินลงทุนน้อยและปราศจากความเสี่ยงสามารถได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะเวลาที่รวดเร็วและมีความมั่นคงในระยะยาวรายได้มหาศาลเกิดจากการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า เครือข่ายผู้ใช้สินค้าคืออะไรเครือข่ายผู้ใช้สินค้าคือกลุ่มของผู้บริโภคและกลุ่มของนักธุรกิจที่เกิดขึ้นจากการแนะนําของเราโดยทันทีที่เราได้ส่งต่อแนวคิดทางธุรกิจและความประทับใจในตัวสินค้าไปยังบุคคลที่เราสนิทสนมคุ้นเคยเครือข่ายนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งอาจจะเริ่มจากคนเพียงแค่สองสามคนเท่านั้นและต่อจากนี้ไปเครือข่ายจะเติบโตขึ้นเองเป็นทวีคูณ โดยที่เราไม่จําเป็นต้องชักชวนคนจํานวนมากแต่ดูแลและสร้างแนวคิดของเจ้าของธุรกิจให้เกิดขึ้นจากการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจทางธุรกิจไปเป็นลําดับขั้นจุดเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆจะสามารถขยายผลให้เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ที่จะสร้างรายได้จํานวนมหาศาลและความสําเร็จให้แก่ผู้ที่เริ่มต้นสร้างเครือข่ายอย่างไม่รู้จบรายได้จากธุรกิจกิฟฟารีนมาจากไหน รายได้จำนวนมากที่นักธุรกิจกิฟเฟอรีได้รับนั้นมาจากส่วนแบ่งทางการตลาดที่กิฟเฟอรีนไม่ได้สูญเสียไปในช่องทางการค้าปลีกเพราะฉะนั้นเงินจำนวนนี้จะถูกนำมาปันผลคืนกลับสู่นักธุรกิจกิฟเฟอรีนประมาณ45-50%ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มบริษัทขายตรงทั้งหมดส่วนแบ่งทางการตลาดในช่องทางค้าปลีกเป็นอย่างไร ต้นทุนการผลิตสินค้าจากโรงงาน35-40% 2. ค่าการตลาดต่างๆในช่องทางค้าปลีก45% 3. ค่าบริหารจัดการบวกกำไร15-20%เมื่อกิฟเรีนไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าตามห้างร้านทั่วไปแต่จัดจำหน่ายในระบบการตลาดเครือข่ายโดยมีนักธรุรกิจกิฟเฟอรีน ทำหน้าที่เสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าด้วยการประชาสัมพันธ์ข้อมูลทางธุรกิจและข้อมูลของสินค้าไปยังผู้บริโภคส่วนแบ่งทางการตลาดที่กิฟเฟอรีนไม่ได้สูญเสียไปในช่องทางการค้าปลีกจึงถูกนํากลับมาจ่ายเป็นเงินปันผลให้แก่นักธุรกิจกิฟเฟอรีนตามผลงานของแต่ละบุคคล45%ของทุกชิ้นสินค้าที่บริโภคทุกวันของประชาชนทั่วประเทศเป็นเงินจำนวนมหาศาล แนวคิดของธุรกิจกิฟฟอรีนกิฟ r ฟอรมีความตั้งใจที่จะเชิญท่านมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันกับเราโดยกิฟฟอรีประกอบไปด้วยบริษัทในเครือจำนวน3บริษัทได้แก่ 1. บริษัทกิ f เฟอรีนสกายไลน์ยูนิตีจำกัดทำหน้าที่ทางการตลาดด้วยการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านระบบ Network Marketing และสร้างระบบช่วยเหลือและสนับสนุนให้นักธุรกิจเครือข่ายเติบโตและประสบผลสำเร็จ 2บริษัทสกายไลน์และบราทอรจำกัดทำหน้าที่ผลิตสินค้าในกลุ่มเครื่องสำอางเครื่องใช้สำหรับร่างกายเครื่องใช้ในครัวเรือน3บริษัทสกายไลน์เฮลท์แคร์จำกัดทำหน้าที่ผลิตสินค้าในกลุ่มอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์อาหารนักธุรกิจทุกท่านจึงเปรียบเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าไม่ต้องลงทุนเองไม่ต้องสรรหาอาคารไม่ต้องสรรหาสินค้า ไม่ต้องสรรหาบุคลากรเพียงท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับกิฟเฟรีนท่านจะเปรียบเสมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า2,000รายการที่ผู้บริโภคทุกคนต้องซื้อใช้ในชีวิตประจำวันโดยมีราคาที่ยุติธรรมเหมาะสมกับทุกเพศวัยเศษฐานะซึ่งผู้บริโภคสามารถซื้อใช้ได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือช่องทางที่จะนำมาซึ่งรายได้แบบไร้ขีดจำกัดจากธุรกิจ g, g i ฟเ r i รีน i ิฟ f e r ร u n i ยูนวัตรกรรมทางธุรกิจที่เหนือกว่าด้วยความโดดเด่นและแตกตา่างจุดเด่นของ g i ฟเ r i รีวันนี้ 1. g i f ก i ฟรีมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย100%เหนึ่งเดียวในโลกโดยไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายจากการไม่ต้องต่ออายุสมาชิกภาพ ธุรกิจกิฟเฟอรีนมีความตั้งใจที่จะมอบความมั่นคงสูงสุดให้แก่นักธุรกิจเครือข่ายของเราจึงมีการออกแบบธุรกิจที่ทำให้นักธุรกิจผู้เริ่มต้นสร้างเครือข่ายสบายใจได้ว่าผลงานที่ท่านได้สร้างมาจากเครือข่ายขนาดเล็กจนถึงเครือข่ายขนาดใหญ่จะเป็นกิจการและเป็นสมบัติของท่านและครอบครัวตลอดไปซึ่งการที่กิฟเฟอรีนไม่ต้องต่ออายุสมาชิกภาพทุกปีจะทำให้เครือข่ายที่ท่านสร้างมา จะเป็นผลงานที่ท่านสามารถส่งต่อเป็นมรดกทางธุรกิจอย่างมั่นคงให้แก่ทายาทของท่านต่อไปในอนาคต 2. กิฟฟารีนมีสินค้าที่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคประชาชนซื้อใช้ได้ทั่วประเทศการที่กิฟฟารีนมีสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงทำให้นักธุรกิจสามารถขยายเครือข่ายได้ง่ายและเติบโตอย่างรวดเร็วจากการที่กิฟฟารีน มีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันคุณภาพสูงราคายุติธรรมเหมาะกับทุกกลุ่มเป้าหมายส่งผลให้นักธุรกิจมีความสบายใจที่จะไม่นำเสนอธุรกิจและผลิตภัณฑ์แก่ผู้คนที่ตนเองรู้จักสนิทสนมและคุ้นเคย 3. g i f f ฟ r i รมีระบบช่วยเหลือและสนับสนุนนักธุรกิจให้เติบโตและประสบความสาเร็จได้ง่าย g i f f ารีมีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตนเอง ซึ่งส่งผลดีต่อการขยายตลาดของนักธุรกิจสามารถผลิตสินค้าใหม่ที่ทันต่อกระแสะโลกและความต้องการของผู้บริโภคคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดได้มีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากลปรับสูตรของผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวพรรณสภาพอากาศและความต้องการของคนไทยราคาไม่สูงเพราะไม่ต้องผ่านคนกลางกำลังการผลิตสูง ทำให้ผลิตสินค้ารองรับการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกิ f ฟ r รีมีสู่ธุรกิจกระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า100สาขาที่จะช่วยบริการและอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจอาทิเช่นการสั่งซื้อสินค้าการจัดประชุมต่างๆซึ่งสามารถดูแลนักธุรกิจได้อย่างทั่วถึงกิ f ฟ r รีมีการเสียภาษีเงินได้อัตราก้าวหน้าในส่วนของเงินปันผล จากแผนรายได้แบบ s t e s t e p แทนนักธุรกิจซึ่งถือเป็นบริษัทเดียวที่มีการรับผิดชอบภาษีแทนนักธุรกิจเครือข่าย 4. Gifferin มีแผนงานเพื่อผลประโยชน์ที่สามารถสร้างรายได้อย่างชัดเจนรวดเร็วโดยใช้เงินลงทุนไม่สูงไม่มีความเสี่ยงจึงทำให้ทุกคนในเครือข่ายมีความสุขมีความพอใจไม่มีใครถูกเอาเปรียบ ซึ่งเป็นแผนงานเพื่อผลประโยชน์ที่คุ้มค่ายุติธรรมสร้างผลตอบแทนแบบไร้ขีดจำกัดและมีความสำเร็จที่เป็นไปได้จริง business opportunity ก้าวสู่ความสำเร็จกับธุรกิจกิฟเฟอรีนที่เปิดโอกาสให้ท่านได้เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่พร้อมรับรายได้ที่สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้แก่ท่านตลอดไป โอกาสทางการตลาดของธุรกิจกิฟเฟอรีน 1. ผลิตภัณฑ์คุณภาพกว่า2,000รายการที่ทุกท่านซื้อใช้เป็นประจำา 2. แผนการจ่ายผลตอบแทนที่สามารถทำให้ท่านรับรายได้หลักล้านต่อเดือน 3. ระบบช่วยเหลือและสนับสนุนจากบริษัทที่พร้อมจะสร้างความสำเร็จให้กับนักธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบ 4. ธุรกิจเติบโตจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน รายได้จำนวนมาหาศาลมาจากไหนเมื่อตัวท่านเองใช้สินค้ามีเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่ท่านสร้างขึ้นบริษัทจะไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายของท่านเลยดังนั้นทุกชิ้นสินค้าที่บริโภคในเครือข่ายจะเป็นรายได้กลับคืนมาหาตัวท่านและทุกคนในเครือข่ายตลอดไปและนี่คือการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายเพียงบริษัทเดียวในโลกจากกิฟเฟอรีน Benefit plan การเริ่มต้นธุรกิจกิฟฟารีนเอกสารประกอบการดำเนินธุรกิจมูลค่า180บาทได้รับสิทธิประโยชน์ในการซื้อสินค้าลด25ตลอดชีพและได้รับสิทธิในการร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนทันทีเป็นการสมัครสมาชิกตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุการซื้อสินค้ายกตัวอย่างเช่น สินค้าราคา100บาทได้รับส่วนลด25เท่ากับซื้อได้ในราคา75บาทท่านจะได้รับคะแนนสำหรับคำนวณรายได้เท่ากับ75คะแนนหรือ1บาทเท่ากับ1 PV ในสินค้าส่วนใหญ่ที่สร้างยอดธุรกิจโดยใช้คะแนนนี้เพื่อสร้างผลงานขึ้นสู่ตำแหน่งนักธุรกิจระดับสูงของบริษัทและใช้ในการคำนวณรายได้ผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการจ่ายผลตอบแทน ของธุรกิจกิฟเฟอรีนแบบสเต็ปและยูนิเลเบลหเงินปันผลและรายได้อื่นๆตามตำแหน่ง10-50%ึ10 2. เงินโบนัสสะสมแต้มเพื่อรับเงินดาวรถยนต์60,000บาท 3. โบนัสพิเศษประจำเดือน1,050 5 6 0 0ถึง5 6า0บาทต่อเดือน 4. โบนัสประจำตำแหน่ง3 0 0 0 ถึง60,000บาทต่อเดือน 5. เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิ5,000ถึง1 0 0 0 0แบาทต่อเดือน 6. ประกันอุบัติภัยในวงเงิน1 2 0 0 0 0บาทถึง3 2 0 0 0 0บาทและประกันอุบัติภยัยพิเศษวงเงินสูงสุดถึง1ล้านบาทพร้อมค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครั้งละ1 0 0 0 0 0สบาท 7. โปรโมชั่นการแข่งขันเพื่อเพิ่มเติมผลประโยชน์ให้แก่นักธุรกิจรางวัลท่องเที่ยวระยะสั้นสำหรับผู้นำระดับต้นฮ่องกงสิงคโปร์ทุกๆ6เดือนรางวัลท่องเที่ยวระยะยาวสำหรับผู้บริหารทุกตำแหน่งที่มีความสามารถและทำงานอย่างสม่ำเสมอรางวัล Rally Rewards สำหรับนักธุรกิจที่มีผลงานการสร้างและบริหารเครือข่ายที่โดดเด่น มีสิทธิ์รับรางวัลสูงสุดถึง1ล้านบาทรางวัล Evolution Awards สำหรับนักธุรกิจระดับสูงที่มีการบริหารจัดการเครือข่ายยอดเยี่ยม5 0 0แสนบาทต่อคนต่อปีโบนัสเงินล้านจากการจ่ายผลตอบแทนแบบยูนิล v เวลทุกเดือนวันนี้ธุรกิจกิ f ฟ r รีน คือนวัตกรรมของธุรกิจรูปแบบใหม่ที่พร้อมจะสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับท่านและครอบครัวในฐานะเจ้าของธุรกิจที่แท้จริงของกิฟเฟอรี